เอาแล้วนะครับ เรากลับมากันต่อในรายการ Hard Rock Gamer นะครับผม เอาก็กูพากเกมกูเป็นเจ้าของรายการไอ้ควาย
เฮ้ยแต่ตอนนี้กูกำลังจะตายแล้วช่วยก่อน
เอ้ยเอ้ยมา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  เออ ไอ้หลาน ไอ้หลานตุ๊ด
ไม่กูไม่เอากูไม่
อ๋อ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 
ไม่ไม่ ทนมาก
กดล็อกครับผม กดล็อก กดเลยกดล็อกล็อกรีบล็อกรีบล็อกรีบนี่มาอย่างเท่ อืม ขี่ม้าขาว นี่นี่กูทำอะไรอยู่วะ ไอ้ไอ้บนกูทำอะไรอยู่วะ เฮ้ย กูทำอะไรอยู่วะ ไอ้ตามึงหันไปหากูดิ <laughs> Molotov เหรอ ได้ มา มาสู้ป่ะ มึงหันหลังมาดิ มึงเห็นอะไรป่ะ กูถืออะไรอยู่ กูถืออะไรอยู่ <laughs> หน้าแม่ง หน้าแม่งหยอง เริ่มได้เลยร้าน อ้าว แล้วใครเป็นคนคุมรถอ่ะ ไอ้ตามมันไปหาถังน้ำมัน กูมาเป็นคนคุมรถเอง มึงไปเหอะ เฮ้ย smoke smoke อุ้ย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 ระวัง smoke ด้วยนะไอ้หนู อ้วกอ้วกบูมบูมระวังบูม กูได้ยินเสียงบูมแล้ว นั่นไงโดนไอ ไอโฟเต็มที่เลย มึงอย่ายิงถัง ให้กูเติม ให้กูเติม กาเด็ดกาเด็ดกาเด็ด ขวางหาพ่อมือครับ เฮ้ย smoke อ่ะ smoke ยิงหน่อย ข้างบน ข้างบน นั่นมันลงมาแล้ว ลงมาแล้ว มึงระวัง smoke กันบ้างดิ เดี๋ยวไปนึง ไม่ระวัง smoke ด้วย smoke มันอยู่ข้างบน โน่ ไหนวะ smoke โอ้ยควายกาก
กูหาน้ำมันไม่เจอว่ะ ไอ้ทามกูหาน้ำมันไม่เจอ
กู defend อยู่ defend ที่ถังน้ำมัน
มันอยู่ชั้นบนนู่น
ก็มึงไปเดินไปเรื่อยๆเอ้ย เห็น smoke ป่ะ smoke อยู่ข้างบนอ่ะ นั่นแหละชั้นที่มึงขึ้นไปอ่ะ นั่นแหละ smoke ชั้นที่ใครขึ้นไปวะ ไอโฟขึ้นไป มันจะมี smoke อยู่ตัวหนึ่ง แล้วก็โจ๊กกี้ ไปไปหนึ่ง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  ไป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 หุ้ยไปออกไปเอ้ยออกไปกูจะไปช่วยเพื่อนเออเออมึงมามาอย่าออกไปออกไป แล้วไหนพูนวะไอ้พูนโอ้โหมึง โอ้ยกูต้องโยดไปชาวล็อกอีกแล้ว ไหนวะจ็อกกี้ เฮ้ยแทงมาแล้ว มึงอย่าเพิ่งมาก่อนได้ไหมแทง ไอ้ซาด ไม่เป็นไรครับผมเรามี Molotov ครับผม Molotov come here
กูมาช่วยแล้ว
เฮ้ย Charger โอ้โห Charger คุกวงไฟ มึงเป็นฮีโร่หรือว่าฮีโร่วะเนี่ย เฮ้ยเปลี่ยนปืนดีกว่าเปลี่ยนปืนเฮ้ยแทงมากลางกูแล้วอูมาไม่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  my bro my brother อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น my brother เฮ้ยกูเห็นพิวแล้วแกบนช็อตแกบนช็อตกูไวกล้าก่อนโดบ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 วิ่งหนีก่อน อ้าวตายนะครับผมแทงกากากนะครับผมแทงกากาก เอามาเร็วกู defense อยู่ กูรอมันอยู่ด้านล่างเนี่ย
ช่วยกูด้วย
อ้าว ติดที่อะไรวะ
กูกำลังโดนไล่ล่า
โยนมาเลยใครสั่งให้มึงซัดวะ
ทาม ทาม
โอ้โหท่าสวยมากไอสัตว์มึงยิงสกัดได้ก่อนเร็วมึงยิงสกัดไอหัวยีนี่ก่อน เออดีมากดีมากเราจะให้ของนี้เป็นของของตอบแทนนะครับผม เป็นไงเป็นไง ช่วยคนแล้วได้ของตอบแทน ไม่เป็นไรยังมีอีกสองบอกสองกระป๋อง เอาครับ ผมจะให้แก่ผู้กล้านะครับผมผู้กล้าเอาไปผู้กล้าเอามีไวกล้าแล้วนี่หว่า ช่างวันกูกินเองอืมหลีกไปเด็กควายกาก เฮ้ยถังน้ำมันเอาส่งไม้กูส่งไม้กูถังมัน ได้สิบเจ็ดได้เจ็ดถังแล้วเจ็ดถังแล้ว เอา เฮ้ยกูกันเองอืมอืมอืม Charger Charger มึงอย่าอุ้ยมึงโทรมาตรงนี้เลยสัตว์ เอาถังน้ำมันบีตรงไหนบ้างครับผม ใครที่ได้ถังน้ำมันเราจะมีของตอบแทน
น้ำมันอยู่ด้านบน
กูไปเอาเองก็ได้มามามา
อยู่ชั้นสาม
มึงมึงมึงได้แล้วมึงโยนลงมาเลย เฮ้ย Boomer Boomer holy shit เรา defense มึงอยู่ โยนลงมาเลย โอ้ย ควยมากเลย เฮ้ยสมั Smoker มึง smoke ควยแล้ววะ smoke ควยเหรอเออ smoke มกควยเหรอ โอ้โหอยู่ชั้นนู้นนู้นอีกสองถัง กูเป็นคนสละชีพเองกูไปเอง
เอาเฮ้ยแล้วกูไอ้ทองพูนมาอยู่กูมา
กูสลับสลับหน้าที่กันมั้งสลับหน้าที่กันมั้ง มึงอย่าตามกูมา มึงอย่าตามกูมา no ไม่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  เอ็เลือดกูไหมกูสาหัสนะไอ้สัตว์ ต้องแดกพิวก่อน เออ รางวัลตกเป็นของเรานะครับ เฮ้ย ข้างในมีอันนึง ครบสามเป๊ะ มึงรอรับข้างล่างเลย นี่ หุยจื้อโยนลงไปแล้วหนึ่งถัง เอ้ย เหลือถังหนึ่ง อืม ขายถังหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย no no gay no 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 no
ไม่เป็นไรนะโต
กูสาช่วยมึงหาเนี่ยไอ้ควาย แทงมาอีกแล้วเหรอ